ประวัติย่อของการสร้างวัดพระศรีสรรเพชญดาญาณหรือพระศรีสรรเพชญเสียก่อนนะครับ วัดนี้นะครับเดิมบริเวณวัดณที่ปัจจุบันนั้นเนี่ยในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยทรงสร้างพระราชมณเฑียรเป็นที่ประทับณบริเวณนี้ ต่อมาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงย้ายพระราชวังขึ้นไปทางเหนือโดยอุทิศที่ดินเดิมให้สร้างวัดขึ้นภายในพระราชวังและโปรดเกล้าให้สร้างเขตพุทธาวาสขึ้นเพื่อประกอบพิธีหรือพระราชพิธีสำคัญต่างๆนะครับ ดังนั้นวัดพระศรีสรรเพชญ์เนี่ยจึงเป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอ่ะในปัจจุบันนี้วัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาก็คือวัดพระแก้วที่กรุงเทพนะครับ ต่อมาในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองโปรดเกล้าให้สร้างสถูปเจดีย์ใหญ่สององค์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสามสิบห้า องค์แรกตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระราชบิดา องค์ที่สองตั้งอยู่ตรงกลางเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม ก็คือเป็นพระบรมเชษฐา นะครับต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่สิบสอง ทรงสร้างพระวิหารขนาดใหญ่ สำหรับเจดีย์องค์ที่สาม ทางทิศตะวันตกสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่หน่อพุทธางกูลพระราชโอรส ได้โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของพระราชบิดาก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง เจดีย์ทั้งสามองค์นี้นะครับเป็นเจดีย์แบบทรงลังการะหว่างเจดีย์แต่ละองค์มีมณฑปก่อขั้นไว้ ซึ่งสันนิษฐานว่าคงจะมีการสร้างในราวรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง นั่นก็คือประวัติของ วัดพระศรีสรรเพชญ์นั่นเองนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามเอาไว้นะครับ จะได้รับชมเนื้อหาได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็อัปเดต